เห็นแต่ละคนก็คือ ต้องเงยหน้าคุย แต่ว่าแต่ละคนคือแบบหน้าหล่อมากแล้วคือเป็นดาราฮอลลีวูดอ่ะก็คือ อย่างเจอคนที่เล่นเป็นแมกนีโตใน X-Men ด้วยไปขอเขาถ่ายรูปมาด้วย <laughs> แล้วมี น่าจะเป็นศิลปินของทางจีน แต่คนไทยอ่ะมีแค่เรา มีแค่เราเลย ก็มีผมกับโฟร์สองคน Oh, we need a fan meeting here in Italy. Uh, actually, I saw you guys outside of the venue, but uh, we're not allowed to go out and uh, say hi to you guys. I don't know why as well, but I asked to go out already, but uh, I guess I can't go out. I just want to say hi in here instead then. โอ้สวัสดีครับพี่ซีสวัสดีครับ คุณปอนนราวิทย์ครับ It's quite cold here. It's very cold here. <laughs> Not quite cold. โอ้สวัสดีครับพี่แฟงครับ มันดึกอะนะที่ไทยอะห้าทุ่มแล้วทำไมไม่นอนกันครับเนี่ยไอ้บ้าเอ๋ย นี่เดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมออกไปกินข้าว โอเค เหมือนมิชลินเหมือนกันนะ <coughs> นี่ก่อนก่อนมาเรียกว่าอะไรก่อนมาขึ้นเครื่องบินที่ไทยอ่ะมาที่เนี่ย ก็ไปออกกองมา แล้วก็มาต่อเลย เพราะฉะนั้นทุกคนต้องรอดูนะครับเอ่อซีรีส์เรื่อง My School President เอ้ย ไม่ใช่ <laughs> ซีรีส์เรื่อง My Love Mix Up นะครับ เขียนรักด้วยยางลบ ใช่ ตอนนี้ถ่ายกันไปแล้ว แต่ว่าด้วยความที่คิวเรา ไม่ค่อยได้ ด้วยความที่มีงานแล้วก็มีเอ่อต้องถ่ายซีรีส์ด้วย ซึ่งถ่ายถ่ายซีรีส์เนี่ย มันต้องรัดกุมมากๆ เพราะว่าเอ่อเดี๋ยวอยากให้ทุกคนได้ดูกันเร็วๆ ก็ เลยต้องรีบๆอัดๆกันมานะครับ แต่ว่า นี่แหละ ซีรีส์สนุกมากผมลองเล่นดูแล้ว มันไม่ใช่อย่างที่ทุกคนคิดอย่างแน่นอนว่ามันจะเป็นยังไง สวัสดีครับ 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 ก็คือเปิดเทอมมาตอนนี้ยังไม่ได้ไปที่คณะเลย จริงๆที่คณะตอนนี้เขามีเรียกว่าอะไรอะมีถ่ายอ่าเสื้อบอลแบบทีมบอลอะไรของบาไซอะไรเงี้ย ผมก็ยังไม่ได้ไปถ่ายเลย ขอโทษนะครับเพื่อนๆ แต่ยังไม่รู้เลยว่าจะเล่นบอลได้หรือเปล่านะ เจ็บขาบ่อยเกินแล้วเซ็ง <laughs> Can you talk to us in English a bit more? Okay. <coughs> What do you want me to say? Uh, okay, so I'm going to be in Milan for about two days, and I'm going back to Bangkok like tomorrow afternoon. I'm going to go take some pics around town here uh, in the morning. Uh, yeah, but it's so cold here. It's quite tiring because I, uh, before I came here, I just uh, had to shoot for my new series called My Love Makes Up, and uh, it's great. I want you guys to go watch it when it's uh, when it's out. I think it's gonna be out around around uh, oh shit, I can't tell you, but yeah, coming soon. สวัสดีครับพี่นัทครับ ตอนนี้ตาดูเป็นไง ตาดูไม่ไหวแล้ว โอเค แต่ว่าอากาศดีนะที่เนี่ย เอาจริงๆคือมันหนาว แต่ว่ามันไม่ใช่หนาวแบบทนไม่ได้อะเป็นหนาวที่กำลังพอดี เพราะเนี่ยตอนเนี้ยผมใส่เสื้อตัวเดียวเลยเนี่ยไม่มีอะไรข้างในเลย แล้วก็เนี่ยกางเกงก็เป็นชั้นเดียวหมดเลย แต่อยู่ได้แบบสบายสบาย ก็เสื้อเซนย่าของเขาดีนะครับทุกคน <laughs> เสื้อของเซนย่าเขาดีมันใส่สบายเห็นเป็นขุยๆอย่างนี้แต่ข้างในไม่ใช่นะ ข้างข้างในมันเป็นแบบ เนื้อผ้าอีกเนื้อผ้าหนึ่งอะแต่คือข้างนอกเป็นขนๆอะแต่ว่าอันนี้ข้างในไม่เป็น ข้างในก็เลยจะไม่คัน ซึ่งดีมากเพราะผมเป็นคนที่ผิวแบบแพ้ง่ายอะแล้วถ้ามีขนๆอะไรเงี้ยผมจะคันค่อนข้างง่าย แต่อันนี้คือไม่ได้เป็นอะไรเลย อันนี้พูดจริงๆเนี่ยไม่ได้ขายของนะ <coughs> ผ้าแคชเมียร์อุ่น ใช่ครับ เอ่อ ใช่ครับ มาม่าครับ อุ่นสุดๆครับ <laughs> ทุกคนอยากเห็นผมทำอะไรไหม หมายถึงแบบ ผลงานในปีเนี้ย อยากเห็นผมทำอะไรใหม่ๆบ้างปะ <coughs> แป๊บนึงนะ คือตรงฝั่งตรงข้ามผมอะ มันก็น่าจะมีโรงแรมอีกโรงแรมหนึ่ง แล้วผมเห็นคนข้างใน หมดเลยตอนเนี้ย แล้ว เออ โอ้ เขาสามีคู่สามีภรรยาเขา จูบกันอยู่ <laughs> โอ้ยสวีทสุดๆ โอ้ไม่ดูดีกว่า เสียมารยาทเนาะ อยากเห็นผมเป็น เอ็ม ซี เหรอ เฮ้ยผมว่าเป็นไปได้นะ เป็นไปได้นะ เป็นไปได้นะ อาจจะ ถ้ามีคิวอ่ะ ผมว่าผมก็อยากลองทำเหมือนกัน เป็นพระเอก เอ็ม วี อันนี้ก็อยากลองดูเหมือนกัน แต่ยังไม่มีใครจ้างนะครับ ก็โอ้จ้างก็จ้างได้นะครับทุกคนครับ เต้นอยากเห็นเต้นเหรอ ได้สิ ได้เห็นเต้นอยู่แล้ว เต้นน่าจะได้เห็นอยู่แล้วแหละ เป็นตัวร้ายในตัวละครหลังข่าว ตัวร้ายเหรอ ต้องดูคิวอีกทีว่าจะ มีโอกาสได้เล่นซีรีส์ทีไหม เพราะว่าปีนี้งานเยอะมาก ซีรีส์กับภูวินเหรอ <laughs> ซีรีส์กับภูวิน เล่นไง เป็นฝาแฝดอ่ะ ก็ดีนะ ลองทำบล็อก ผมเนี่ยมีความคิดที่อยากทำ YouTube อยู่นะ คือแบบ ผมแบบเป็นคนที่ดู YouTube บ่อย แล้วก็รู้สึกว่าการทำ YouTube เนี่ยมัน รู้สึกว่าได้ไปเที่ยวเล่นได้ไปหานู่นหานี่ทำโดยที่มันก็เป็นงานด้วย แล้วก็รู้สึกว่าตัวเองได้ออกไปเที่ยวด้วย ก็อยากลองทำดู แต่ว่าตอนเนี้ยไม่ว่างเลย <laughs> โอ้สวัสดีครับพี่มิก สวัสดีครับ สวัสดีครับ รู้สึกว่าอะไรเข้าตา Have a new solo song. Yeah, I'm going to have more songs for sure this year. หนังโรงสักเรื่องต้องมา โอ้โห คุณดูคิวผมก่อนไหมครับ ถ้าว่างนะ ถ้าว่างจริงๆอะผมก็อยากมีโอกาสเล่นหนังเหมือนกัน เพราะว่าที่ผ่านๆมาเนี่ยเล่นแต่ซีรีส์ใช่ไหม อยากรู้ว่า feel การเล่นหนังกับการเล่นซีรีส์เนี่ยมันจะต่างกันหรือเปล่า อยากเห็นน้องเจมส์ทำอาหารอ๋อไม่ได้เห็นแล้วจ้ะ ทุกวันนี้เวฟข้าวเป็นก็บุญแค่ไหนละ เป็นพระเอกลิเกเหรอ <laughs> ได้เป็นแล้วไง ในโฆษณาเนสกาแฟ โอ้โห โอ้โหทำนะ คอมเมนต์ลั่นไปไกลแล้ว พอดแคสต์เหรอ ก็เป็นไปได้นะ เป็นไปได้ เป็นไปได้ อยากลองดูเหมือนกัน ไหนใครดูอยู่บ้างอีกแป๊บนึงไปแล้วนะ ไม่ไหวแล้ว ง่วง <coughs> Please do the cover song again. Which song? พระเอกลิเก กินผัก ผมกินผักนะ เอาจริงอ่ะ คือทุกคนอ่ะคิดว่าผมไม่กินผักใช่ไหม แต่จริงๆแล้วอ่ะ ผมอ่ะกินผักได้ ถ้าเป็นผักที่ต้มมา หรือว่าเป็นผักที่นิ่มๆอ่ะ กินได้ คือแต่ถ้าเป็นผักพวก ถ้าเป็นสลัดอย่างเงี้ย ผักสด อะไรเงี้ยกินไม่ได้ ใช่ทุกคนผมไม่ได้ ผมไม่ได้กินไม่ได้นะผมกินได้ อยากเห็นน้องเจมออกรายการสัมภาษณ์เป็นภาษาอังกฤษ ผมก็อยากนะ แต่ว่ามันไม่มีรายการไหนสัมภาษณ์ภาษาอังกฤษ ถ้ามีรายการที่สัมภาษณ์เป็นภาษาอังกฤษก็ชวนผมไปได้นะครับ โอเค Wow. Please speak a word of Burmese. I don't know Burmese, sorry. <clears throat> Do a Bruno Mars song, please. Oh, Bruno Mars is coming to Thailand. And I'm going there for sure. I love him so much. Uh, he's my idol, you know?
อยากให้น้องเจมแต่งเพลง ผมไม่อยากแต่งเพลงมากเลย แต่ว่าช่วงนี้ไม่มีเวลา ให้ตัวเองเลยที่จะแต่งเพลงไง อยากเห็นเจมออกโหนกระแส ผมอะผมอยู่ห้องแต่งตัวเดียวกับพี่หนุ่มใช่ไหมตอนวันที่ผมไปงานของเนสกาแฟ แล้วคือพี่หนุ่มก็ชวนคุยพี่หนุ่มน่ารักมากพี่พี่หนุ่มชวนคุยแบบกินอะไรไหมกินนู่นนี่ไหมอะไรอย่างเงี้ย ชวนคุยตลอดเลย แล้วก็ถามผมว่าแบบ เออผมได้ดูได้ติดตามอะไรของพี่หนุ่มบ้างไหมอะไรอย่างเงี้ยผมก็โอ้ยติดตามอยู่แล้วพี่หนุ่ม ผมดูพี่หนุ่มออกโหนกระแสประจำเลย แล้วพี่หนุ่มก็บอกอ้าวเจมอยากมาออกบ้างไหมล่ะ ผมบอกโอ้ เออ <laughs> ผมผมไปออกในเรื่องดีๆได้ไหมล่ะครับ เพราะว่าเห็นแต่ละคนที่ไปกันก็ ขึ้นศาลกันหมด <laughs> โอ้สวัสดีครับพี่กันครับ Yeah ตอนนี้ค่อนข้างจะคัดจมูกนะจ๊ะเว้ยสวัสดีครับพี่ออฟ สวัสดีครับคุณสตังค์ครับ ว้าว คนเล็กสวัสดีจ้า พี่ออฟพี่ออฟ what you doing man ทำอะไรอยู่จ๊ะ ซื้อพอดไหม ผมคิดอยู่ว่าผมจะซื้อบ้านแล้วก็จะซื้อรถตู้สักนิดหนึ่งแต่ว่า ยังไม่รู้ว่าจะซื้อที่ไหนหรือซื้ออะไร ก็ต้องดูก่อนนะครับเก็บตังค์ไปก่อนนะครับ ทุกคนครับเดี๋ยวผม ไปแล้วนะ โอเค บ๊ายบาย ไปนอนละ อยู่มิลานอีกวันหนึ่งเดี๋ยวถ่ายรูปมา ฝากทุกคนนะครับ บ๊ายบาย